สวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการหาผลบวกของเลขจำนวนเรียงกันนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการหาจำการหาผลบวกของจำนวนเรียงกันเฉพาะเลขคี่หรือเลขคู่นะครับ มาดูกันครับ สูตร สูตรก็เหมือนเดิมครับ สูตรก็จะเป็นต้นบวกปลาย คูณเทอม หารสอง สูตรจะเหมือนการหาผลบวกของเลขจำนวนเรียงกันที่ไม่ได้เริ่มต้นจากหนึ่งนะครับ จะใช้สูตรนี้ แต่ที่แตกต่างก็คือการหาจำนวนเทอมอะครับ การหาจำนวนเทอมจะจะเปลี่ยนเป็นจะเพิ่มอะครับ จะเพิ่มหารสองเข้าไป จะเป็นแบบนี้นะครับ การหาจำนวนเทอมของหาเฉพาะเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ จะเป็นเทอมเท่ากับปลายลบต้น หารสองบวกหนึ่ง มาลองทำดูเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นหาผลบวกจำนวนเรียงกันที่ไม่เริ่มต้นจากหนึ่ง การหาจำนวนเทอมจะเป็นแค่ปลายลบต้นบวกหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้ที่หาเฉพาะเลขคู่หรือเลขคี่เพิ่มหารสองเข้าไปครับ ข้อนี้ก็จะเป็นปลายก็เป็นสามสิบเอ็ดลบต้นคือสิบเอ็ดหารสองบวกหนึ่ง สามสิบเอ็ดลบสิบเอ็ดเลยยี่สิบหารสองบวกหนึ่ง ยี่สิบหารสองครับสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดจำนวนเทอมข้อนี้จะเป็นสิบเอ็ดนะครับเขียนไปเลยเอาครับทำตามสูตรเลยนะครับ ต้นบวกปลายคูณเทอมหารสองก็เป็นสี่สิบสองคูณสิบเอ็ดหารสองนะครับสี่สิบสองคูณสิบเอ็ดข้อนี้ตอบสองสามหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ <coughs> แค่จำสูตรให้ได้ สูตรมันก็คล้ายๆกัน ถ้าจะมาผิดก็คงมาผิดตรงที่จำสูตรหาจำนวนเทอมเนี่ยครับ อ่ะครับ หาผลบวกของเลข เลขคู่นะครับ อันนี้พิมพ์ผิด เลขคู่บ้างนะครับ สูตรเดียวกันเลยครับ ต้นบวกปลาย คูณเทอม หารสอง หาเทอม ปลายลบต้น บวกหนึ่ง หารสอง ปลาย ยี่สิบ ลบสิบ หารสอง บวกหนึ่ง ยี่สิบลบสิบเหลือ สิบ หารสองบวกหนึ่ง ละเอียดละเอียดเลยนะครับ จะได้เข้าใจ เป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก จำนวนเทอมนี่คือหกนะครับ อ๋อ แทน สูตรเลยครับ ต้น บวก ปลาย คูณ เทอมนะครับ เทอมคือหก หารสอง สามสิบ คูณหก สามหกสิบแปด ร้อยแปดสิบ หารสองนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง ข้อนี้ตอบ เก้าสิบ นะครับ ก็ ไม่ยากมากครับ ก็จำสูตรให้มันได้ ที่สำคัญเลยนะครับ จำนวนเทอมนี่ หา หาก่อนแทนสูตรนะครับ จะได้สะดวกขึ้น ทำ ทำบ่อยๆครับ ทำบ่อยๆ มันจะชิน คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ